สวัสดีค่ะ ครัวเจ๊ดากินได้อร่อยดีนะคะ วันนี้นะคะ จะมาทำเมนูแกงไก่ฝักทองนะคะ วัตถุดิบมีอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะคะ มีนะคะ น่องไก่นะคะ สะโพกไก่แล้วก็เป็นอกนะคะ1ชิ้นนะคะ แล้วก็ฟักทองนะคะ1ถ้วยนะคะ แล้วก็พริกแกงนะคะ พริกแกงเผ็ดเนี่ยนะคะ ประมาณสัก2ช้อนโต๊ะนะคะ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยก็จะเป็น พริกขี้หนูนะคะ พริกขี้หนูไว้โรยหน้า หรือว่าถ้าใครเป็นมีพริกเป็นพริกชี้ฟ้าสีแดงสีเขียวนี่อย่างนี้ก็ได้นะคะ วันนี้เจ๊ดาไม่มีก็เลยเอาเป็นพริกขี้หนูเม็ดใหญ่ๆเนี่ยนะคะ หั่นซอยเล็กๆ เอาไว้สำหรับโรยหน้านะคะ แล้วก็ใบมะกรูดนะคะ ใบโหระพานะคะ แล้วก็มีน้ำตาลปี๊บนะคะ เกลือนะคะ น้ำตาลปี๊บเกลือ แล้วก็ซอสนะคะ ซอสปรุงรสนะคะ แล้วก็ ซีอิ๊วขาวนะคะ ซีอิ๊วขาว น้ำปลานะคะ น้ำปลา แล้วก็ กะทินะคะ กะทิ ส่วนผสมมีแค่นี้นะคะ ไม่เยอะนะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาสับไก่กันก่อนนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ เราก็ใส่หัวกะทิลงไปนะคะ พอหัวกะทิเดือดนะคะ เราเอาเครื่องแกงใส่ลงไปนะคะ เครื่องแกง ใส่ลงไปผัดกับกะทิให้หอมเลยนะคะ ไฟอ่อนๆนะคะ ไม่ต้องใช้ไฟแรง พอกะทิเราเริ่มแห้งหน่อย เราก็เติมกะทิลงไปอีกนะคะ ค่อยๆทยอยเติม ผัดแบบนี้นะคะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเครื่องแกงจะหอมนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ไก่ลงไปนะคะ พอเราผัดเครื่องแกงกับกะทิได้ที่แล้วนะคะ กะทิกับเครื่องแกงเข้ากันนะคะ แล้วก็ หอมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่ไก่กันเลยนะคะ เครื่องแกงของเราหอมได้ที่แล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ใส่ไก่ลงไปเลยนะคะ ใส่ไก่ลงไปผัดกับเครื่องแกงนะคะ ตอนที่เราใส่ไก่ลงไปเสร็จเราใส่ ซีอิ๊วขาวลงไปนะคะ เพื่อให้ไก่เรามีรสชาติ ซีอิ๊วขาว แล้วก็ น้ำปลานะคะ น้ำปลาเล็กน้อย แล้วก็หลังจากนั้นก็ ซอสปรุงรสนะคะ แล้ว เราก็ใส่ ใบมะกรูดนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ เพื่อดับกลิ่นคาวของไก่นะคะ ให้ไก่สุกสักพักหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่น้ำกะทิกัน ตอนนี้นะคะ ไก่ของเราก็สุกได้ที่แล้วนะคะ หลังจากที่เรา เอาไก่ผัดกับเครื่องแกงนะคะ แล้วก็ปล่อยให้ไก่สุกได้ที่ ในกรณีที่ว่ากะทิเราเป็นหัวกะทินะคะ ให้เราเติมน้ำเปล่าลงไปนะคะ หลังจากที่เราเติมน้ำเปล่าลงไปแล้วนะคะ ใส่น้ำตาลนะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนะคะ ประมาณ ช้อนหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นแล้วเราก็ใส่ฟักทองลงไปได้เลยนะคะ ฟักทอง ปิดฝาไว้สักพักหนึ่งนะคะ ให้ฟักทองสุกนะคะ เดี๋ยวเรามาปรุงรสกันนะคะ ตอนนี้นะคะ ฟักทองของเราก็สุกได้ที่แล้วนะคะ นี่ค่ะ ฟักทองสุกได้ที่แล้ว หลังจากนั้นเราก็ใส่ หัวกะทิลงไปนะคะ ถ้าชอบมันมากก็ใส่มากนะคะ ชอบมันน้อยก็ใส่น้อย ไม่ต้องคนนะคะ ถ้าเราใส่หัวกะทิลงไปแล้วเนี่ยเราไม่ต้องคน เพราะว่าเราต้องการให้กะทินะคะ เป็นลูกๆนะคะ เป็นลูกๆแล้วมันจะทำให้น้ำแกงเราข้นนะคะ ให้เขาเดือดสักพักหนึ่งนะคะ เพราะว่า ต้องการให้กะทิ แตกมันเล็กน้อย หลังจากที่เราใส่กะทิลงไปแล้วนะคะ แล้วกะทิเดือดสักพักหนึ่งแล้วนะคะ เราก็มาชิมรสกันนะคะ ว่ารสชาติเป็นอย่างไรนะคะ ถ้าอ่อนเค็มเราก็เติมเกลือลงไปหน่อยนึงได้นะคะ เติมเกลือลงไปนิดเดียวนะคะ แกงให้ออกหวานๆนิดๆนะคะ หวานๆนิดๆ ไม่ต้องหวานเยอะเพราะว่าฟักทองเขาก็จะหวานของเขาอยู่แล้ว เวลาแกงเนี่ยนะคะ ต้องให้ฟักทองเละนิดๆนะคะ ไม่ต้องให้แข็งมาก เติมน้ำปลาลงไปนะคะ ปรุงรสอีกหน่อยนึง ได้สักช้อนหนึ่งนะคะ กลิ่นหอมน่ารับประทานมากเลยนะคะ รสชาติได้แล้วนะคะ หลังที่จากรสชาติได้แล้วเราก็มาใส่นะคะ ใบโหระพาลงไปนะคะ หลังจากนั้นนะคะ กดใบโหระพาให้จมๆ แล้วเราก็ปิดไฟได้เลยนะคะ ปิดไฟได้เลย หลังจากนั้นนะคะ เราก็มาโรยนะคะ โรยหน้าด้วยพริกนะคะ เท่านี้นะคะ แกงฝักทองของเราก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปตักเสิร์ฟกันเลยนะคะ ค่ะ ขณะนี้นะคะ แกงไก่ฝักทองของเรานะคะ ก็สุกได้ที่นะคะ ตอนนี้เราก็มาตักไปเสิร์ฟกันเลยนะคะ เห็นไหมคะ น่าทานมากนะคะ ตักเสิร์ฟกันเลย นะคะ เดี๋ยวเราลองชิมกันเลยนะคะ ค่ะ ขณะนี้นะคะ แกงไก่ฝักทองของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาลองชิมกันเลยนะคะ ฝักทองชิ้นใหญ่ๆนะเห็นไหมคะ อร่อยมาก แซ่บมากเลยค่ะ ฝักทองก็นุ่มนะคะ นุ่มนิ่มกำลังดี อร่อยจริงๆขอบอก แกงไก่ฝักทองนะคะ ทำง่ายนะคะ แล้วก็อร่อยด้วยนะคะ ครัวเจ๊ดากินได้อร่อยดีวันนี้นะคะ บ๊ายบาย